ฮัลโหลสวัสดีนะคะ มาวันนี้นิชาพามาชมบ้านนะคะ
เฉพาะตัว
บ้านเป็นไม้รวม
ตัวตัวเฮียนไหนเท่าน่ะ
นะคะ
ตัวเฮียนตั้งบนนี่
เจ้า บ้านเป็นไม้รวมทั้งหมดเอ่อ รู้สึกว่าจะ แปดคูณเก้านะคะ ความกว้างยาวนะคะแปดคูณเก้าเนาะ ฝาก็จะเป็นดูแดงนะคะ สักปนกันไปนะ นี่นะคะ ฝาเฝอสวยๆกันเลยนะคะ ฝาหน้าหกนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เพดงเพดานนะคะกตีสวยหมดเลยนะคะ ป้าแกขี้เกียจขึ้นมาเนาะ อันนี้จะเป็นเสายาวลวดเลยนะคะ ประดู่นะคะ เสาประดู่ยาวลวดเลยนะคะ เสาประดู่ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูก่อนนะคะว่าประดู่มีกี่ต้นนะคะ เสาประดู่แดง พื้นประดู่แดงนะคะ ทั้งหมด มีช่วงนี้จะเป็น หน้าห้านะคะ หน้าสี่หน้าห้านะคะ หน้าห้านี่แหละพอเขาลิ้นแล้วมันจะเหลือหน้าสี่นะคะ แล้วก็มาหน้าหกหน้าเจ็ดนะคะ ช่วงนี้จะอยู่ที่หน้าหน้าเจ็ดนะคะ ช่วงข้าง นะคะ หน้าเจ็ดนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ทั้งหมดคือป้าแกขี้เกียจขึ้นมาแกขึ้นไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ นะคะความงามโอเคสวยนะคะ เดี๋ยวนิชาพาไปชมข้างล่างนะคะ ต่อมาก็ นะคะ เป็นบันไดนะคะ บันไดประดู่แดงเนาะ นะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ลงมาบันไดนะคะ อันนี้คือมุกบันไดนะคะ อ่านะคะ มุกบันไดนะคะ ฝ้าก็จะเป็นมีสักบ้างนะคะ มีสักบนบ้าง แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นประดู่แดงนะคะ นี่ค่ะชั้นล่างนะคะ ฝ้าชั้นล่างนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ อันนี้เสานะคะ เสาประดู่แดงนะคะ โตก็จะอยู่ที่ร้อยยี่สิบนะคะ ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนะคะ นะคะต้นนี้จะร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะคะ สำหรับเสานะคะ เดี๋ยวเช็คก่อนมีกี่ต้นเนาะเดี๋ยวดิฉันเช็คก่อน บางตัวนะคะ ก็จะมี นี่นะคะ ไม้แก้วออก เพราะว่ามีปลวกล่อแล้วแต่มันก็มากินไม่ได้เนาะ ยังกินไม่ได้อยู่ มันล่อๆเฉยๆแกแล้วออกเนาะ อันนี้บันไดนะคะ บันได อันนี้เสานะคะ เสานะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็โตเลยนะคะ เดี๋ยวเสาทั้งหมดนิชาเช็คให้นะคะ โอเคนะคะ